คำอวยพรวันเกิด
Buon compleanno.
สุขสันต์วันเกิด
Tanti auguri a te.
ขอให้คุณมีความสุขมากๆ
Ti auguro tanta felicità.
ขอให้คุณมีความสุขมาก คำอวยพรปีใหม่
Buon anno nuovo.
สวัสดีปีใหม่
Felice anno nuovo.
ขอให้ปีใหม่มีความสุข
Ti auguro un anno pieno di gioia e successi.
ขอให้ปีใหม่นี้เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ คำอวยพรวันคริสต์มาส
Buon Natale.
สุขสันต์วันคริสต์มาส
Tanti auguri di buon Natale.
ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาส
Ti auguro pace, amore e felicità.
ขอให้คุณมีความสงบความรักและความสุข คำอวยพรงานแต่งงาน
Auguri per il vostro matrimonio.
ขอแสดงความยินดีกับงานแต่งงานของคุณ
Tanta felicità insieme.
ขอให้มีความสุขด้วยกันมากๆ
Viva gli sposi!
ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว คำอวยพรในโอกาสสำเร็จการศึกษา
Congratulazioni per la laurea.
ยินดีด้วยกับการสำเร็จการศึกษา
Sono orgoglioso di te.
ฉันภูมิใจในตัวคุณ
In bocca al lupo per il futuro.
ขอให้โชคดีในอนาคต คำอวยพรในโอกาสสำคัญอื่นๆ
Auguri.
ขอให้โชคดียินดีด้วย
Buona fortuna.
ขอให้โชคดี
Ti auguro tutto il meglio.
ขอให้คุณได้รับสิ่งที่ดีที่สุด เห็นไหมว่าคำอวยพรภาอิตาเลียนไม่ได้ยากอย่างที่คิดแถมยังใช้ได้จริงในหลายโอกาส ไม่ว่าจะอวยพรวันเกิดวันปีใหม่ หรือแค่ส่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันการเรียนรู้ประโยคเหล่านี้ ไม่เพียงทำให้สื่อสารได้อย่างอบอุ่น แต่ยังสร้างความประทับใจให้คนฟังอีกด้วย ลองเอาไปใช้กับเพื่อนหรือเวลาพบคนอิตาเลียนดูแล้วจะรู้สึกเลยว่ามันช่วยให้การสนทนาสนิทใจมากขึ้นเหมือนส่งความรู้สึกดีๆออกไปพร้อมกับภาษาถ้าอยากเก่งเร็วๆก็ฝึกพูดทุกวันใช้บ่อยๆเดี๋ยวก็คล่องเอง จำไว้นะว่าคำอวยพรภาอิตาเลียนไม่ใช่แค่คำแต่คือพลังของความหวังดีที่เชื่อมความสัมพันธ์ให้ใกล้กันมากขึ้นแล้วอย่าลืมกลับมาฝึกกับเราตอนหน้ารับรองสนุกและใช้ได้จริงเหมือนเดิมแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยในตอนต่อไป มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งคำศัพท์ภาษาอิตาลีอีกเพียบ